การกระจายข่าวสารนะของเกม Mobile Legends ครับ แล้วตอนนี้เนี่ยหน้าอ่าหน้า draft ฮีโร่แล้วก็ภาพนักกีฬามาละ
อืม อันนี้เป็นเกมแลบค่ะ โอ้เขาอยู่ด้วยกันเป็นแคมป์เลย
เออตัดภาพ
แบนคาดิต้าตัวแรกเลยค่ะ
<laughs> ตัดโลมิงของ Tiger Wong ออกไปครับโลมิงกับคือตัวอย่างคาริต้าเองเนี่ยทั้ง roam ทั้ง mage ก็ได้
ใช่ค่ะ เล่นได้ทั้ง mid lane และ roamer เลย
แล้วก็เปิดมาแบนเพิ่มอย่างเรื่องของฟรังโก้ครับ
ฟรังโก้ค่ะ
ส่วน Tiger Wong อีสปอร์ตโอ้โหแบนจอยครับกับเรื่องคูฟรายครับ
อืม
โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่า
ตึงค่ะ
ใช่ตึงมากครับเพราะว่ามันเป็นรอบที่ต้องตัดสินกันแล้วครับ
ใช่
โอ้แล้วก็ต้องบอกว่าเกมแบบนี้ก็เป็นเกมแรกของวันนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เออเพราะว่าไทไทเกอร์วองเองเล่นมาแล้วเจอกับพี
เมื่อกี้เขาได้ดูไง
บี เอ็นอืม อืม
สามเกม
นี่ครับการบ้านหนักเลยครับ
แบนเป็นคาจาค่ะ ฝั่งทางฝั่งของเกมแลบยังไม่ชอบตัวจับอยู่ดี เพราะเขาน่าจะชอบเล่น assassin แหละ
ใช่ครับ
หนูว่า
แล้วไม่แน่นี่ครับ
เอ๊ะแต่แฟนนีกับหวานหวานยังหลุดเอ
ใช่ครับ อ้อหวานหวานไปแล้วครับ
หวาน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 แบนแฟนนีหรือเปล่า first pick หรือเปล่า หรือว่ายังไม่เอา
โอ้โหมอสโคบครับ
เขาคิดว่าฝั่งนู้นคงไม่เลือกแฟนนี
เปิดมอสโคบมาก่อนเลยครับร่างเกมแลบครับ
ใช่ค่ะ
โอ้มอสโคบ
คิดได้สองทางคือเขามั่นใจมอสโคปกับเขาไม่อยากให้ฝั่งนู้นเล่น
ใช่ครับ ถูกต้องครับเพราะว่า late ค่อนข้างจะไวนะ
อืม
คือเหมือนผมว่า teamfight ของไทเกอร์วองเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่กลัวไทเกอร์วองจะหยิบมอสโคปมาเพื่อที่จะ fight แล้วก็เล่น
แฟน
tower
แฟนนี้นี่ถ้าจะหยิบหนูว่าต้องไปหยิบแบบท้ายๆเลยอ่ะแล้วเพราะเพราะว่าถ้าฝั่งไหนถ้าถ้าอีกฝั่งหนึ่งมีเฟสดินอ่ะแฟนนี้ก็ไม่ชอบนะแต่ว่าแฟนนี
อืม อ่า ใช่ครับ เล่นลำบากดีกว่าต้องบอกแบบนี้
ใช่ เจอเฟสดินแบบว่าจะเข้าไปสับจะเข้าไปอะไร
อืม โดนคออีกแล้วแฟนนี้ก็ไม่ได้หนาด้วยนะ
ใช่ เออออกไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ฝั่งนู้นแบนคูฟ่า
คือแฟนนี้เป็นตัวที่หยุดค่อนข้างที่จะยากอ้าวแล้วมาจริงๆครับ
อ๋ อ ใช่อ่ะ
โอ้แล้วมีฟราซ่ากับอีดิทเนี่ย
ฝั่งนี้ พี่คิดว่าเอดิทก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าไปจะไปโรเมอร์หรือว่าจะไปเป็นอ่าป่าใช่ไหมแต่หนูว่า
ผมว่าน่าจะเอาไปไป อี พีป่ะอืม
เอ่อถ้าอี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พีแล้วล่ะ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าให้ไทเกอร์หว่องไปเล่นอีดิทป่าเหมือน
โหได้เห็นแฟนนีแล้วว่า
พีบีเอ็น เนี่ย เล่นยากแล้วเฟนนีมาด้วยนะ
ตื่นเต้น
อืม
ป่าฝั่งนี้ถ้าถ้าให้เดาก็จะเป็นเฟสดินกับมาทิสที่น่าจะดีที่สุด
ใช่ฮะนี่ครับเฟดลินเนี่ยตัวที่ใช่ครับตัวที่จะหยุดแฟนนีครับแต่ว่าดูจากการ
เฟสดิน เขาไม่กลัวเฟสดินเนาะ
draft มาเนี่ยอีดิทก็หยุดได้เหมือนกันนะแฟนนีถ้าเข้าไป flicker ยกได้
ใช่
stun ได้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้แฟนนีเหมือนกันโอ้แต่ดูจากการ draft ของเกมแลบก็ค่อนข้างที่จะตึงเหมือนพอสมควรเลยครับ
ค่ะ
โอ้แล้วแบนกรูออกไปครับ
แมนกรู อีกตัวน่าจะเป็น โรมหรือเปล่า
เหมือนเกมแลบเนี่ยหยิบฮีโร่มา ในเกมที่เจอกับ พี วี เอ็น หรือเปล่า เพราะว่าวาเลนกับมอสโคปนี่มาคู่กันตลอดครับ
อืม
แล้วเขาไปแบน แล้วเหมือนไทเกอร์วองเองเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยกรูครับ นี่ครับแล้วแบนกรูกับกล็อกออกไปทันทีครับ
กล็อกค่ะ
ก็ยังขาดอีกพีเลนนะกับ เรื่องของโรมมิ่ง
โบดี้กับเมลิซ่าแบนออกไปแล้ว
ใช่ครับดร็อกแมนนี่เป็นผู้เล่นที่เล่นแทงได้ค่อนข้างที่จะชัวร์นะ
อื ม หนูเดาว่า
ใช่ครับ
ยิงน่าจะเป็นคอร์ดนะคะ
โอ้แบนโบดี้ออกไปแล้วเดี๋ยวดูว่าจะหยิบมาเป็นตัวอะไรครับฝั่งของไทเกอร์วองครับ
หนีแฟนเนีย
ผมว่าเป็นการบ้านเหนื่อยของไทเกอร์วองเลยนะ จริงในการ
อืม
draft สองตัวสุดท้ายตรงนี้เนี่ย นักยิงกับ เรื่องของโรมมิ่งเนาะฝั่งของไทเกอร์วองโอ้โหเครียดเลยครับ
ใช่ค่ะเหลือนักยิงกับโรมิงโรมเลือกเป็นรูบี้ค่ะ
อ่าลูบี้ครับ
ตัวขัดแฟนนี
ใช่ครับตัวเจาะจงแฟนนีโดยเฉพาะครับ
อย่างน้อยบินเข้าไปได้ติด skill สองบ้างแหละ
ใช่ครับ แล้วก็ในตัวสุดท้าย ของไทเกอร์วองเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันยาวๆตรงนี้แล้วก็ปลิกฝั่งของเกมแลบ
นักยิง จะเลือกนักยิงธรรมชาติหรือเปล่านะ หรือว่า
อืมนักยิงมีหน้าของมอสโคฟแล้วนะฝั่งด้านของเกมแลบแต่ว่าต้องดูว่าฝั่งของ
อ๋อ หมายถึงของฝั่งไทเกอร์วอง
อ๋อทางด้านของโรมมิ่งโอ้โห
อ๋อชู ชูไม่ค่อย
ชูกับปากิโต้อีกพีครับชูโรมครับ
อืม
อู้ตัวรับ damage ไม่มีครับแต่ว่ายังดีที่ยังมีเรื่องของ
ปากิโต้
damage อย่างปากิโต้ไปยืน offlane ชนกับอีดิท
อืม เน้นเคลียร์ไว้มากกว่าเพราะว่าสู้ไม่น่าไหว
ใช่ครับโอ้โห อาจจะเอาชูมาตัดฟาซ่า
พี่คิดว่านักยิงของไทเกอร์วองเป็นตัวอะไรคะ
เบียทิก
เมทริกก่อ
ใช่ครับ คือถ้าจะไม่เน้น late ก็ต้องเบียทิกเคลียร์ wave ครับ
ต้องมานะมาหนีแฟนนีต้นเกมอีก
โอ้ยากครับคินก็ได้นะคลินก็ไม่แย่นะต้นเกมกดมอสได้ครับ
คอร์ด
โอ้แต่ว่าถ้าจะเป็นแบบฮิต
หรือเป็นหรือเป็นนักยิงไม่ธรรมชาติ <laughs> เขาได้เล่นบ้างหรือเปล่านะ
ใช่ หรือจะฉีกกับนี่คลินเนี่ยก็ต้องมาจับแฟนนี้ครับใช่ครับก็ต้องเอามาจับแฟนนี้ครับเพราะว่าต้นเกมเบิร์ดใส่มอสโคก็แรงพอสมควรนะ
อ๋อเป็นเคลนค่ะไม่ค่อยเห็นนะ อืมมันเคลนไม่ค่อยแพ้ใครอ่ะต้นเกม
ใช่ครับ เราเป็น damage ที่หนักๆเลยครับฝั่งของทางก็วองใช่ครับ
แต่จะยิงช้าสู้สู้มอสโคปไม่ได้อะ
ก็คงจะเอามาขัดทางด้านของแฟนนีด้วยระดับหนึ่งถ้าบินมาก็สไลด์จับเลยเนี่ยก็ค่อนข้างที่อืม
อืม damage คือเจาะเกราะเป็น true damage อะ
โอ้แต่ว่าถ้าโดนชูล้วงมาก็เหนื่อยนะ ต้องมาดูกันละครับในเกมนี้ครับในเกมแรกในคู่ระหว่างนักของ GameLab กับ Tiger Wong อีสปอร์ต
อืม
ตัวแทนจากอินโดนีเซียนะ Tiger Wong ส่วนนักของ GameLab ตัวแทนจากฟิลิปปินส์นะก็บอกเลยว่าเป็น
ใช่ค่ะ
big match เลยก็ได้
สองประเทศ
นะในนัดชิงชนะเลิศ
อืม
รอบ Open Final ในศึก Mobile Legends Snapdragon Pro Series ครับ
เจอกันใน Best of Three ค่ะ
เคยเจอกันมาแล้วด้วยครับ
รีอีกรอบ
ใช่ครับไม่แน่ว่าจะ
และเราก็หากันจนเจออีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ ไทเกอร์วองอาจจะอยากล้างตานะในเกมนี้หลังจากที่โดน GameLab ไปในช่วงรอบแรกเนี่ยอ่ะเนี่ยมาอะไรครับ
มาดูว่าเขาจะทำได้ไหม มาดู line up กันค่ะพี่มาร์ค
ใช่ครับตอนนี้ line up เนี่ยครับทางด้านของการยืนเลนฝั่งของ GameLab Tiger Wong ครับ GameLab ตัวแทนจากฟิลิปปินส์ครับ line up ตรงนี้เลยนะนักยิงครับเป็นรอบมอสโกกับ jungle เป็นฟันนีเนี่ย mage กลางหรือคู่กลางตรงนี้เนี่ยเป็นรอบเรจิน่าแล้วก็โรมมิ่งอย่างชูครับ offlane เป็นทางด้านของปาเกโต้ครับ
ค่ะ ทางด้านของ Tiger Wong นะคะ มีอีดิทค่ะ ฟาซ่า ป่าเป็นเฟสดินนะคะ แล้วก็ลูบี้กับคลิน
อ่าแล้วโอ้โหไปป่วนก่อนเลยครับวาเลนติน่าครับไม่แน่ใจว่ากด
โอ้ เสียสเปลกด
buff ทันหรือเปล่าอู้แล้วได้ได้ buff ครับแต่เลือกที่จะบวกต่อด้วยครับฝั่งของ GameLab ครับเข้าไป้ใส่มาแฟนนีต้นเกมแรงๆปาดใส่เฟสลินแล้ว first blood เป็นวาเลนติน่าครับ
โอ ไม่ดีแล้วค่ะ เอ๊ะ ให้เพื่อนมาป่วนก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปเก็บงานทีหลังแฟนนี
โอ้โห
เล่นนานๆไม่ได้แล้ว
แฟนนีใช่ครับแล้วแฟนนีนี่รีบมาทันทีครับตรงเวลาพอดีครับ
ฝั่งไทเกอร์วอง
timing เป๊ะครับหนึ่งนาทีผ่านเดี๋ยวแฟนนี่
อืม
เข้าไป
เออเออ
หลุดทันทีอ้าวแล้วลูบี้ครับตรงนั้น
แฟนนี้ค่ะ รออยู่นะจ๊ะ
โอ้ นี่ครับแล้วเข้าไปปาดใส่แล้วลูบี้แต่ขัดได้ครับยังทำอะไรได้ของลูบี้ไม่ได้อ่าบินค่อนข้างจะรวดเร็วนะ
ยังแท้งอยู่ค่ะ อืม
ปาซ่าครับเคลียร์เว็บดัดมาด้านล่างครับปาเกโต้ครับกับน้องของอีดิสครับโอ้แต่ปาเกโต้ buff ปานี่ damage ระเบิดเลยนะต่อยทีนี่อีดิสอืมเนี่ยโอ้แล้วตัดภาพไปที่เด่นบนครับชื่อ
อืม ฟีดคลิปด้วย
ต้องคอยมาสอดส่องดูแลคินด้วยแหละทางด้านของไทเกอร์บองเองคือถ้าไปปล่อยให้คีปแล้วก็คินเนี่ยยืนเลนคนเดียวนี่อาจจะโดนได้ครับเต่าเกิดมาแล้ว
อืม เต่า กำลังจะเกิด เต่าเกิดค่ะแต่ว่าต้องแฟนนี้ต้องเอาบูก่อน
ใช่ครับโวเลนติน่าครับเข้าไปที่ในพุ่มครับเช็คก่อนครับอ่าด้านล่างเติมมาฟราซ่า
ด้านล่างเป็นฟาซ่าที่เวลสี่แทนนะคะ อีดิทยังไม่สี่ค่ะ
ฟราซ่าต้องกลับไปเคลียร์ wave กลางต่อไหมหรือจะต้องไฟโอ้โหวาเลนเห็นทางเดินฟราซ่ามาไม่ดีแล้วอันนี้เป็น
เออโดนดัก เจ็บ โอ้
skill จากฟราซ่าครับเล่นเลยครับเราไทยวอนกับเกมดับแล้วเป็นด้านของลูบี้เก็บวาเลนติน่าไปได้แล้วแฟนนีล้วงด้านหลังได้ครับเรียบร้อยเลยแฟนนีเก็บฟราซ่าไปได้เหมือนกัน
แฟนดีค่ะ แฟนดีมาเก็บงานหรือเปล่าอู้อู้ โอ้โห แต่เราตรงนี้ยังเอาเต่ากันอยู่ค่ะ
โอ้มอสโคปเล่นบนตบคลินไปแล้วครับแต่ว่าเต่าจะเป็นของใคร
อืม แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
โอ้ชูเข้าไปไม่ทันครับเฟสลินได้เต่าครับเอาเลยครับด้านของไทเกอร์วองมาดีครับ
โอ้ ทางฝั่งเขาก็บล็อกดีเหมือนกันนะคะ ทั้งอีดิทอ่าเฟดดิน แล้วก็ลูบี้เนี่ย สามตัวนี้ ทำแฟนนีนร้องไห้ได้อยู่
แล้วเฟส ใช่ครับแล้วเฟสลินเข้าไปเก็บงานครับเสียแฟนนีทันทีแล้วเป็นรูบี้เก็บชูออกไปคูรับอะไรครับโอ้เกมแลบยังไงในป่าวุ่นวายจริงๆ
เอ๊ะ เสีย ช โอ้โห เป็นปากิโต้ที่ได้เลสไปค่ะ Xbox
อู้แล้วเข้าไป trade ทันทีครับแล้วกลับมาสูสีอีกครั้งครับแล้วฝั่งของเทวองเงินนำเลยครับ
อืม สกอร์อยู่ที่สามต่อสามนะคะ ในช่วงสามนาทีค่ะ อู้ตรงกลาง
รูบี้
หายไปเลย
เอาวาเลนติน่าไปได้ยังกดเกมแลบอย่างต่อเนื่องครับตัวแทนจากอินโดนีเซียครับด้านไทเกอร์วอง
รูบี้ฟาซ่า โอ้อยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ย
รูบี้ต้องเบรกครับแฟนนี่บินไปเข้ามาอู้แล้วโดนเบรกโดยอีดิทยกสวยๆมาแฟนนี่เรียบร้อยครับโอ้แล้วเป็นเฟนลินเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ไม่ได้ออกเลยค่ะ โอ้โห เฟดดินคลออีดิทยกกลางอากาศรูบี้หมุนอีก
ที่ ใช่ครับ
โอ้ไม่ได้ไปไหนละ
โอ้ต้องบอกเลยว่าอย่างที่น้องแป้งบอกว่าเฟสลินกับแฟนนีใช่ครับหนียากครับแล้วบางๆอย่างแฟนนีนี่
มันยากค่ะ ต้องไปหาทำเลนอื่นแล้วหนูว่า แฟนนี
ใช่ครับ
ถ้าไปยุ่งกับตรงกลางตรงนั้นมาคือไม่ได้เล่นหนูว่า
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าฝั่งของเกมแบบเนี้ยเป็นเกมตามเนี่ยแฟนนีจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเคลียร์ wave ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเลือกฮีโร่แบบนี้ครับฝั่งของไทเกอร์วองครับเอาเลยครับไม่ปวนครับแล้วไปเล่นกับชูครับ
อืมเข้ามาป่วนบู โอ้โอ้ แต่ยังได้มาค่ะ ชูจะเสียชีวิต้แทนหรือเปล่า
รูบี เกี่ยวชูมาแฟนนีดึงสลิงเข้าไปครับสองตัวในป่ามาวาเลนเสริมทับมาแฟนนีปาดเฟดริน
โอ้ แต่ไม่เข้าเลยค่ะ
โอ้โหยังหนาอยู่ครับ
สี่ตัวข้างบน โอ้เนี่ยค่ะ
และด้านบนแฟนนีเก็บราซ่า
ต้องมาเก็บพวกนี้ ต้องมาเก็บตัวเล็กตัวน้อยพวกนี้คืออย่าไปยุ่งกับสามตัวนั้น
โอ้โหแล้วเป็นเฟดลินครับที่เก็บนะมอสโกออกไปเหมือนกันชูมาฟิกเกอร์โยกใส่มาและน่าจะได้ด้วยแต่ว่าลูบี้ไหวกว่าแฟนนีเก็บงานสองตัวเดี๋ยวดูว่าจะได้ไหมแฟนนีเกี่ยวพลาดครับแต่เข้าไปเก็บตัวด้านหลังฟิกเกอร์หลบได้ทีมงานของไทเกอร์วองครับแล้วเป็นเฟดลินเก็บเราแฟนนีออกไป
เสียมอสโคไป โอ้โดนเตะ โอ้มาแล้วค่ะ โอ้แก๊สหมดโอ้แก๊สหมดออกไม่ได้ เสียดายค่ะ แก๊สหมดเกือบเก็บได้สองตัวแต่ปิดไม่ได้ เพราะหมุนต่อไม่ได้อะ
โอ้ ใช่ครับตอนนี้เนี่ยไทเกอร์วองเองเดินเกมต้นเกมดีมากครับแต่ว่าถ้าปล่อย late มอสโคบอาจจะเกิดต้องรีบจบครับ
ใช่ค่ะ
รีบเคลียร์เต่าทันที
เต่าโอ้ เป็นของไทเกอร์บองค่ะ
ไทเกอร์วองตัวแทนจากอินโดนีเซีย
เต่าตัวที่สองสองตัวเขาได้ไปหมดเลยค่ะ ตัวแรกเขาก็ได้
ใช่ครับ เก็บ object ได้ดีมากๆครับ ในป่ามีผู้เล่นของไทเกอร์วองอยู่ครับ
โห ข้างบนค่ะ สามตัวรอคินอยู่
ต้องไปเบรกบ้างครับไม่งั้นมอสโคบเล่นยากครับแฟนนี่ เดินเช็คมาสลิงเปิดวิชัยกับเพื่อนครับโอ้แล้วต้องเคลียร์เลนแล้วครับตอนนี้คือฟาร์มอย่างเดียวเอาไม่อยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ อืม
โดนป่วนขนาดนี้ครับนั่นไทเกอร์วอง
ไม่มีบลูด้วยต้องรอบลูเกิด โดนเกี่ยวหรือเปล่านี่
เกมแลบตัวแทนจากฟรีเบตด้านบนครับ ไทเกอร์วอง ทีมงานอินโดนะขึ้นไปเต็มเลยครับเลนบนครับชูปิดด้านหลังครับตอนนี้ภาพต้องตัดเลยครับเพราะว่าฟราซ่าอันเป็นสกิลอยู่ได้ไปได้แล้วลู
อืม เพื่อนเข้าไปช่วยค่ะ
วาเลนติน่าจะเข้าไปเล่นครับแต่ต้องถอยออกมาทีเสีย tower ให้กับไทเกอร์วองครับ
ต้องปล่อยค่ะ โอ้ ตรงนี้โดนอะไรหรือเปล่า
เจอครับอู้แล้วไปเจอปาเกโต้อีดิทยกไม่ทันเหมือนกันไปโต้
เจอตอไม้อยู่ในดง โอ
ก้อดยับอัปคัตเข้าไปแต่ยังรอดออกมาได้
รอดออกมาได้ค่ะ
ในป่าโดนป่วนครับ
บูตรงนี้ โอ้
โดนป่วนครับฝั่งของเกมแลบครับ
ป่วนหนักมากเลยอะ ฝั่งนู้น
รูบี้
มีแต่ซีซีทั้งนั้นเลยอะ
โอ้เล่นยากครับต้นเกมครับแต่ถ้าเกมแลบแก้ไขสถานการณ์ได้ late game ก็อาจจะกลับมาได้เหมือนกันนะ
อืม
ไม่แน่เหมือนกันครับคู่นี้อุ้ย
อืมอืมอืม หยอกหยอกหยอก
โดน โดนพาสตันเข้าไปครับ
<chuckles> หยอกทีครึ่งหลอดอยู่นะ
แรงอยู่แล้วนะมอสโก ปาซ่าครับตรงกลาง ขินโยกมาด้านล่างครับมอสโกก็ตามมาเหมือนกันครับแฟนนีปาดตรงเลนกลางลีโทเห็นอยู่ตรงนั้นแล้วยังไง
อืม โอ้ออกได้ไหม
โอ้ฟาซ่าครับรีเวฟสวนนั่นดีครับ โอ้แต่ผมมองว่าเกมแลบเองเกมนี้ถ้าไม่เสียเยอะก็ไม่ต้องรีบครับโอ้ยแล้วฟิกหลบ้ครับทางด้านของคริน
โอ้ ฟิกเตะโอ ฟิกมาฟิกกลับค่ะ
โอ้ยแล้วยิงสวนด้วยครับชูจะหล่นเอาครับฟิกเกอร์ดึงเข้าไปมอสโคบเอาตัวเข้ามาบังให้ครับแม่แต่ยังได้อยู่ครับ
อ๋อ แต่ไม่ไหวอะค่ะ ยังไม่กล้าเท่าไหร่เลือดโลแล้วคิน
หกนาทีผ่านสี่ต่อเจ็ดครับทางด้านของไทเกอร์วองยังนำอยู่
เต่าเกิดแล้วค่ะ
โอ้แต่ว่าเกมแลบผมมองว่าเกมนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นต้องรีบอะไรครับถ้าไม่เสียเยอะครับโอ้แล้วปราซาเจสกิลครับเจอ
อืม
shutdown จากชูเตะเข้าไปตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับเสียงด้านของรูบี้
รูบี้โดน shutdown
โอ้แล้วชูครับตอนนี้ยังรอดอยู่แล้วกลับบ้านไปรีครับเดี๋ยวต้องเข้าไปโซนเต่าแล้วครับแฟนนี้
โอ้โหแฟนนี
tower ในเลนกลาง ฝั่งของเกมแลบเสียไปอย่างรวดเร็วครับแล้วด้านหลังมาปาเกโต้พยายามที่จะต่อยใส่หน้าเฟนดินครับแล้วโดนปิดครับปราซาสโลยาวๆไหม
ไทเกอร์วองค่ะ
ตอนนี้
โอ้เข้ามาป่วนบูอีกแล้ว
เจ็ดนาทีครับเข้าบัฟบูเลยครับไม่ยอมให้แฟนนี้ได้บูแต่ว่าชูเตะเฟนลินออกไปมีหอกมอส้โคปาเข้ามาครับไฟตรงนั้นสวยๆของไทยก็วงแต่ว่าแฟนนี้เคลียร์เฟนลินออกไปพยายามที่จะจ่าย
โอ อันติทีนี่งงโอ้อันติไม่ทัน
damage อย่างต่อเนื่องครับคลินส์ครับรับเป็นทางด้านของอีดิสเก็บปาเกโต้ไปได้
โอ้โห คลีนเริ่มแรงมากแล้วค่ะ เต่า
โอ้แล้วไทเกอร์วองครับตัวแดงใจโดยเสียเปิดเต่าทันทีครับ
อืมตัวป่าล่วงไปแล้วแต่ ได้อยู่ค่ะ
โอ้เป็นฝั่งของไทเกอร์วองครับที่เก็บเต่าออกไป
เต่า
โอ้เหนื่อยเลยครับตรงนี้ครับเสีย
ค่ะ
tower ไปรวดเร็วมากๆครับแต่ว่าเลนล่างครับมอสโคบครับไปแล้วครับนี่ครับอุ้ยดูว่าไปแล้วเคลียร์เลยครับ
คลินเริ่มแรงแล้วโอ้ <laughs> สามที จิ้วจิ้วจิ้ว
อีดิท โอ้อีดิทนี่ต้องรีบมากันครับแล้วแฟนนี้ยัง วุ่นวายอยู่ในเลนบนจะเข้าไปเล่นชูโลมาจะเตะทางด้านของครินครับแต่รูบี้เบรกไว้ฟราซ่าเติมห่างๆอย่างห่วงในฝั่งขวาครับ
อืม โอ้
ด้านซ้ายบนครินกับรูบี้ไม่ห่างกันจริงๆนะเพราะว่าถ้าครินเองเนี่ยยืนคนเดียวก็ลำบากครับ
อืม สกอร์อยู่ที่หกต่อแปดค่ะไทเกอร์วองนำอยู่แล้ว แต่ว่าเกมแลบเสียป้อมกลางไปแล้วนะป้อมกลางและป้อมบน
ทีกำลังจะชนครับด้านบน มีครินครับเกียร์เวฟ โอ้ตอนนี้เนี่ยใครที่เข้ามาบอกเลยว่านี่คือนัดตัดสินรอบ Open Final แล้วครับใครจะได้แชมป์ครับในรอบนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ทุกๆช่องทางเลยนะ
ใช่
YouTube Facebook Twitter Twitter เนี่ยใน
อ่าชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนไปเชียร์กันได้ค่ะคอมเมนต์
ใช่ครับ search ว่า ESL Thailand เจอแน่นอนครับตอนนี้กำลังทำการแข่งขันกันอยู่ครับ
คุยกันได้ อืม
โอ้ตัดเข้ามาสู่เกมเก้านาที หกต่อแปดนะ
อืม
โอ้โหแล้วเป็นไทเกอร์วองที่เดินต้นเกมมาดีครับแต่จะแผ่วปลายหรือเปล่าน้องแป้ง
อืม รักจะแผ่วปลายหรือเปล่า
เออเนี่ยอย่าลืมนะโฟกัสมอสโคบด้วยเพื่อน
ใช่ โอ้ ฟิกเตะ
โอ้แล้วฟิกเกอร์เตะอีดิสไปครับแต่ด้านล่างมอสโคบแรงกว่าเก็บขึ้นไปพยายามที่จะเคลียร์ออกไปครับอู้แล้วดูครับจะยิงสวนสู้แต่ damage เวทแรงกว่าครับ
โอ้แต่ตรงนี้ค่ะ โอ้โห แล้วดูดเลือดดูดเลือด โอ้ ไม่ไหวค่ะ แต่เก็บคลินไปได้ค่ะ
โอ้แต่ว่า
หนึ่งหนึ่งเราไหว แต่เธอมาขนาดนี้เราไม่ไหว
อุ้ยแล้วเหมือนไทเกอร์วองจะช็อตเลยหรือเปล่าตรงนี้แล้วโดนปิดครับชูเล่นกับน้องของฟราซ่าฟิกเกอร์ลงไปได้ก็ไปโต้โยกมา
เอ๊ะ โดน โอ้ ฟาซ่า
slow ตรงนี้ไม่ยอมให้กับรูบี้จะหนีแต่หนีไม่ทันเป็นแฟนนีครับเก็บด้านของรูบี้ไปได้เอาละครับทางด้านของ
โอ้ดูบี้ ไม่ไหวค่ะ
GameLab ตัวแทนจากฟิลิปปินส์เริ่มแผงฤทธิ์แล้ว
อ๋อ หลอดกำลังจะเกิดด้วยค่ะ ในอีกเจ็ดวินาที
โอ้นี่ครับเผลอไม่ได้จริงๆนะ
อย่าเผลอ
โอ้โหแล้วดูครับแฟนดีครับรีบเลยครับเคลียร์เลยครับตอนนี้การเงินของ GameLab มาเลยครับ สองหมื่นเก้าพัน ต่อ สองหมื่นเก้าพัน สูสีกันแล้วโอ้เลขเก้าเยอะเลยครับ
การทำ
สองหมื่นเก้าพัน score kill เก้าเก้าเนี่ย
โอ้โอ้ โอ้ ตรงนี้โดนยกหรือเปล่า
โอ้บอกเลยว่าแทบจะสาธุแล้ว fight ตรงนี้มามอสโคเบิร์ด damage ด้านหลังครับแล้วเป็นอีดิทที่โดนชูเรียบร้อยครับแฟนนีเก็บอีดิทออกไปยังไม่หยุดที่จะบินต่อและเรียบร้อยตรงนี้ปราซ่ากลางอาณาเขตมาแต่ไม่ทันครับมาด้านมอสโคเก็บได้แฟนนีไปได้ใครจะได้หลอดแต่ว่าคลินมาเบิร์ดเขาใต้แท็กเก็บเราของมาเกโตเล่นยาวๆเลยครับฝั่งของไทเกอร์วองครับอินโดกับฟิลิปปินส์สวนกันอยู่หน้าหลอดใครจะได้มอส้โคบมาหอกมาอู้แล้วไม่ได้ปราซ่าครับน้องแป้ง
โอ้ โดนเตะ อ๋อ อ๋อ เรียบร้อยค่ะตัวป่า โอ้ มีคนโดนหลอด โอ้ กลับไปรีเลือดนะคะ โอ ฟาซ่า โลมาก แฟนดีแอบมองเธออยู่นะจ๊ะหรือเปล่า
อู้จะไปเก็บงานหรือเปล่าแต่เคลียร์
เปลี่ยนไปเอาหลอดแทนค่ะ
wave กลาง อู้นะถึง
สาวหลอดเข้าไปละ
อู้แล้วเข้าเคลียร์หลอดครับ
น่าจะได้ แน่นอนค่ะ
ใช่ครับแฟนนี้
หลอดของ GameLab
อู้น้องแป้งคิดว่าไงครับดูจากสถานการณ์ตรงนี้เหมือนมีกลิ่นนะ
อืม <laughs> แผ่วไป
เออ
แต่ก็พลิกได้ค่ะ ต้องรอดู
ใช่ครับนี่ครับ
เพราะว่าตัวสตันของเขาเยอะจริงๆ Tiger Wong
ใช่ครับก็อาจจะโฟกัสแฟนนี้เยอะเกินไปหรือเปล่าก็บอกเกมนี้โอ้แล้วเกาะนี่ครับ
อืม ใช่ลืมมอสโคป
เกราะทองสองลูกเลยครับฝั่งของไทก็บอกครับ
อืม พอเข้าไปแล้วน่าจะโดนวาเลนสแปมอยู่ค่ะ
โอ้ตรงกลางครับอ้าวเข้าไปขอครับเจอบาเกโตออกมาแฟนนี้เข้าไปสับก่อนเลยครับรูบี้จะเกี่ยวแฟนนี้ครับยังทำไม่ได้ในฝั่งซ้ายมีชูอยู่ครับจะเข้าไปเปิดหลังฟราซ่าไม่กล้า
โอ้โอ้แฟนนี้ออกได้ไหม โอ้
ulti ครับเป็นมอสโคปครับระหว่างรอ
ใช่ค่ะ
fight มอสโคปเขี่ยบ้านก่อนเลยแล้วมอสโคปด้านบนยังไง
โอ้ มอสโก ไปยันป้อมบนเลยค่ะ
โอ้ยื้อ fight ให้มอสโคปตีบ้านครับ นี่ครับเคลียร์อะไรครับตอนนี้ครับเคลียร์อะไรครับเคลียร์อะไรครับโอ้แล้วชูครับเปิดปลายครับหลอดดันล่างครับ
อืม สถานการณ์เริ่มเครียด
ปัญหาเกิดเลยครับไทเกอร์วองครับ
น่าจะเล่นกลางก่อนนะคะ
เพชรลินครับตรงกลางมีคีฟ wave ชนครับโอ้โหแล้วบินเลยทันทีครับฟราซ่าด้วย
โอ้วินวอล์คค่ะ
skill เคลียร์ wave เลยไม่ไปไหนฟิกเกอร์โยกมาเจอล็อกขาครับเรียบร้อยครับน้องฟราซ่าเก็บน้องชูออกไป
โอ้โอ้โอ้ มอสโคป มอสโคปโดนฟาซ่าแค่ทีสองทีก็จะล่วงแล้วนะคะเมื่อกี้
โอ้แต่ว่า tower ในเลนล่างได้ครับไม่เป็นไรครับเกมแบบยังคุ้มอยู่
อ๋อ บาแลกค่ะ อืม
โอ้แล้วปาเกโต้ต้องรีบตัด wave ครับ
การทำ wave ของ GameLab เขาจะเร็วกว่านะ เพราะมีทั้งแฟนนีและปากิโต้
ใช่ครับ มาดูว่าในเกมแรกโอ้สูสี
โอ้โอ้โอ้มอสโคป รีบกลับอย่างไว
ใช่ครับอยู่ไม่ได้ครับคือเจอต้องถอยเลยครับ
<laughs> อ่า
คือไม่มีคำว่าเหลียวก่อนครับคือต้องถอยครับ
อืม เขามาเยอะแน่ๆมีกลิ่น
ใช่ครับ คือแล้วมอสโคฟเป็นตัวที่จะเจอแล้วจับได้นี่โอกาสรอดน้อยครับอ้าวบาเกโต้ครับไปเจอบูเลนของไทเกอร์วองครับสามคนเบิร์ดใส่ปาเกโต้กลับบ้านทันทีครับเจอฟราซ่าโอ้แล้วฟราซ่าครับเคลียร์ด้านของปาเกโต้ออกไปสิบเอ็ดต่อสิบสองครับ
ใช่ค่ะ โอ้โอ้โอ้ แรงมาก แฟนนี้ค่ะ
กลับกลายเป็นฝั่งของ
แอบมองฟาซ่าฟาซ่าเอา
โอ้ด้านของเกมแลบจะแกว่งไหม
ผิดป่าไปหน่อย
เอาเล่นกับด้านของอีดิสครับแฟนนี่ พยายามที่จะป่วนครับ
เมื่อกี้เหมือนเขาจะคิดว่าฟาซ่าอยู่ในป่านั้นนะแต่ฟาซ่าแอบอยู่อีกป่าหนึ่ง
โอ้โห
ป่าหน้าบู
ชิงไหวชิงพริบกันแล้วครับในเกมนี้ครับเกมแลบตัวแทนจากฟิลิปปินส์แล้วก็ด้านของไทเกอร์วังอีสปอร์ตตัวแทนจากอินโดนีเซีย
ต้อง play safe กันหน่อยแล้วค่ะ
อ่า ฟาซ่าครับนี่ครับตัวสำคัญนะผมมองว่าเป็นตัวสำคัญ team fight ของไทเกอร์วองนะครับนะของฟราซ่า
ใช่ คือถ้ารีบเปิด ulti มากเกินไปก็ทำให้แฟนนี้เห็นจุดตำแหน่งของตัวเองและโดนเก็บไปก่อนได้ อาจจะต้องรอนิดนึงอะ
ด้านล่างปาเกโต้กำลังเดินมาเคลียร์ wave ครับชื่อเปิดป่าเจอรูบี้ครับนี่ครับแล้วตัวเองปาเกโต้เองเป็นตัวที่ damage buff มาแล้วค่อนข้างจะแรงมากช่วงต้นเกมค่อนข้างจะรุนแรงครับเคลียร์
ใช่ค่ะ
wave อย่างรวดเร็วครับ
แต่เขาออก damage อยู่สองชิ้นนะคะเขาไม่ได้ออกแท้งขนาดนั้น
ครับ สิบสามนาทีหลอดเกิดครับตอนนี้ต้องไปโซนพื้นที่กันแล้วครับใครที่โซนได้ก่อนอาจจะได้เปรียบแต่ก็ต้องระวังความผิดพลาดด้วย
การเงินมอสโคปผอมเริ่มเต็มแล้วค่ะ
โอ้การเงินไปเป็นหมื่นเลยครับมอสโกป
คือไปเงินไปกองอยู่ที่เขาอ่ะ
โอ้โห ไม่ไม่เป็นผมมองว่าสัญญาณไม่ดีแน่ๆครับถ้าปล่อยให้แบบนี้คือต้องเคลียร์ก่อนนะใน
ใช่
team fight
อืม
แต่ว่าจะตัดมอสโคปยังไงครับโยกเลนก็น่ากลัวครับระแวงไปหมดครับแล้วไทเกอร์วองครับยังเลือกที่จะใช้เฟสลินนะ
สะกิดหลอดเล่นอืม
เปิดหลอดก่อนเลย ปาเกโต้ดันชิวๆครับในเลนล่างครับแต่ว่าต้องส่งอีดิทไปกัน
แต่ถ้าเปิดถึงเกินครึ่งหลอดแบบนี้โดนแย่งคืนหรือเปล่า
โอ้อีดิทอยู่ในป่าลูบี้อ้าวแล้วเล่นเลยครับปราซ่าเดอะสกิลจะได้ไหมเรียบร้อยแฟนดีได้หลอดครับไฟตรงนี้ยาวๆมาเป็นหลอดของเกมแลบแล้วเป็นมอสโคปเกมเราแฟนดีออกไปปาเกโต้เก็บค้ลินทันทีฟิลิปปินส์ดันยาวๆเกมแลบ
โอ้โหเรียบร้ อย เอ๊ะใครจะโอ้โห ลัดหลอดไปได โอ้
โอ้โหนี่ครับพลาดครับดูครับคือต้องบอกว่าความนิ่งของเกมแลบเนี่ยคือถือว่าดีมากเลยนะ
อืมคือ ดึงหลอดเล่นคือไทเกอร์บอลเขาดึงหลอดเล่นแล้วเขาแบบตีไปสักเกินครึ่งหลอดแต่เพื่อนไม่อยู่ข้างๆเลยโดนดึงคืน
ใช่ครับ เหมือนจะไม่มั่นใจยังไงก็ไม่รู้ครับแล้วนี่ครับเหมือนจะมีกลิ่นด้วยครับแล้วมอสโคฟตีระเบิดเลยครับตรงกลางจะเข้าไปเล่นปราซ่าโดน cancel มาเป็นนี่อย่างดี
อืม โอ้ฟาซ่า ยังไหวอยู่ค่ะ
รอดออกมาได้แต่มอสโคฟเคลียร์ tower อย่างรวดเร็วครับด้านบนน่าจะปิดป้อมเลยหรือเปล่าหลอดเข้าประจบตรงนี้ตรงกลางไม่ต้องสนใจจะเข้าไปเคลียร์บ้านโนซันจะได้ดิสครับจะทำอะไรได้ไหมแล้วเกมแลบเคลียร์ออกไปแล้วเป็นมอสโคฟเก็บไปดีออกไปได้เกมแลบฟิลิปปินส์กำลังจะปิดเกมได้ไม่ได้และ
โอ้ยยกสาม โอ้โห มอสโคป หลอดยังอยู่ค่ะ
shutdown จากวอลเลย์เกมมาซ่าไม่ได้ชูเก็บลูบี้อู้แล้วจะจบบ้านแต่ว่าเฟสลินเบรกมอสโคฟ
โอ้ โอ้โห
mega kill ของแฟนนี้เก็บเฟสลินแล้วเกมนี้เป็นชนะของเกมรับตัวแทนจากฟิลิปปินส์
และเรียบร้อย หนึ่งต่อศูนย์ค่ะ <chuckles> เกมแลบนำไปก่อนนะคะหนึ่งต่อศูนย์
โอ้โหนี่ครับ คือต้องยอมรับจริงๆว่าความนิ่งของเกมแลบนะ
อืมตอนแรกคือเหมือนแฟนนีจะเล่นยากมากหนูคิดว่าจะเล่นไม่ได้ทั้งเกมแล้วแต่ว่าเขาไปชูมอสแทนเพราะว่าแบบฝั่ง Tiger Wong เขา